สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับมะม่วง Mango Gaming และ F Truck Gaming อีกเช่นเคยนะครับ ทำไมเปิด 2 ช่องนะฮะเพราะวันนี้มา featuring กับน้อง F อีกแล้วนะครับเราอยู่ในเกม American Truck Simulator นะเพื่อนๆเดี๋ยวให้น้อง F ทักทายแฟนๆช่องตัวเองหน่อยนะฮะ
สวัสดีครับเอฟทักเกมมิ่งนะครับ
น้อง F นะครับ ก็วันนี้อ้น ยัง เวลาไม่ตรงกันนะฮะ ก็เลยอ๋อเขาไปวิ่งงานอื่นอยู่ถ้า roleplay เขาไปวิ่งงานอื่นอยู่ก็เลย มาวิ่งกับเราไม่ได้นะฮะน้องเอฟเป็นคนรับงานนะครับ งานนี้ก็เรียกลูกค้าต้องการรถ2คัน ก็เรียกผมมาเสริมเป็นรถเสริมมานะครับนะน้องเอฟเป็นคนรับงานนะครับ อันนี้เราอยู่ที่บริษัท HMS Machinery นะ Service and Maintenance ก็เป็นบริษัทที่ซ่อมพวกเครื่องจักรหนักนะครับ เป็นบริษัทที่เรามาส่งงานคราวที่แล้วนะฮะแล้วเราก็ได้งานต่อเลย ไม่เสียเที่ยวนะ เดี๋ยวพาเดินไปดูงานนะครับ งานเป็น Beet นะฮะ Beet Harvester ถ้าแปลตามชื่อมันคือ รถ ที่ไว้เกี่ยวต้นบีทนะฮะ รถเก็บเกี่ยว ต้นบีทนะ มันเป็นพืชชนิดไหนผมก็ไม่แน่ใจ เพื่อนๆลองไปหาข้อมูลนะเอานะฮะ <laughs> ผมก็รับใบงานมานะฮะ แล้วก็ลากอย่างเดียวนะฮะ ระยะทางก็202ไมล์น้ำหนัก29ตันฮะ ไม่หนักมากโหพวกเล่น3หางมาอีกแล้วนะ จะออกบริษัทกันได้ป่ะก็ไม่รู้นะครับนะ เดี๋ยวจะไปส่งงานที่บริษัท Rail Export นะฮะ เป็นบริษัทขนส่งทางรถไฟ ไม่แน่ใจว่าเอาขึ้นรถไฟไปต่อหรือเปล่านะ เมืองกออัพ กออัพนี่อยู่ในรัฐอะไรวะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ น่าจะอยู่ในรัฐเดียวกันนี่แหละ เท็กซัสปะเนาะ เราอยู่เท็กซัสเนาะตอนนี้ เอ้ยอยู่นิวเม็กซิโก
เอ้ยอยู่นิวเม็กซิโกแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ในเม็กซิโกฮะ เดี๋ยวจะไปส่งทางเนี่ยยังปลายเมืองของเม็กซิโกแล้วฮะ อยู่ติดกับ ตรงนี้น่าจะเป็นอาริโซนาปะถ้าจำไม่ผิด
ใช่
อยู่ติดอาริโซนาครับเนี่ย เมืองกออัพวิ่งเส้นนี้นะครับ เนาะ โอเค งานก็เป็นประมาณนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5นะครับ จะ6 โมงแล้ว น้องเอฟมารับงานตั้งแต่ตี 4นะครับ ผมเพิ่งมาถึงหน้างาน ผมมาตามมาทีหลังนะครับ นี่นะ มันเขียนไว้อยู่นะครับ เนี่ยต้น Heavy Machine นะฮะ Harvest Argo 3 นะ ชื่อยี่ห้อมันหรือชื่อรุ่นมันก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> ไป เอาวันนี้ลืมบอกฮะ ผมอยู่ในเจ้า W900 เหมือนเดิมนะ คันเดิมโอนสไตล์ คันที่ชอบขับกับน้องเอฟนะครับ ยังวิ่งคันนี้อยู่ นะน้องเอฟก็คันเดิมครับ W900 New Style 3 เพลาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเครื่อง DD 60 14L 620 แรงม้าใช่ไหมน้องเอฟ 620 นะ
ใช่
ใช่
120
ตัวเดียวกันเนาะ น้องเอฟก็เอาตัวนี้มา ไปครับ ออกเดินทางกันดีฟ่า เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวา พี่น่าจะต้องออกก่อน
ใช่
เนาะ น่าจะดีกว่า ถ้าน้องเอฟออกก่อนก็จะติดนะฮะ
โอเค อือฮึ
ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันก่อน แล้วทางซ้ายมีหรือเปล่ามาดูนะฮะ ออกยากมากฮะทุกคน
ผมถอยให้นิดนึง
รถมาด้วย พ้นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะต้องลองดู น่าจะพ้น พ้นรถแต่ไม่พ้นประตูทางออก <laughs> น้องเอฟต้องดึงรถมาออกทางพี่อะได้อยู่นะ โอเคครับพ้นอยู่
โอ้
เดี๋ยวพี่กันรถทางซ้ายไว้ให้ อ่ะน้องเอฟออกโผล่ข้ามเลนมาได้เลยคันนั้นไปแล้วอะ กันรถทางซ้ายไว้ให้ก่อน เอ้ยทางขวานี่ทางซ้าย โอเค มาเลย โอเคน้องเอฟออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายน้องเอฟชิดซ้ายไว้นะครับ
โอเคครับ
ไฟเขียวอยู่อะแต่ไม่รู้ทันเปล่า พี่ทันอยู่
ผมไม่น่าทันแล้วมั้ง <laughs> นั่นไง
เดี๋ยวพี่รอ ข้างหน้ามันจะบีบเลนเดี๋ยวรอตรงนี้แล้วกัน
โอ้รถฝั่งขวาเพียบเลย
มันจะบีบเลนแล้วล่ะ เดี๋ยวน้องเอฟมาก็ ให้น้องเอฟไปก่อน เอาไปสิแซงไปสิอุตส่าห์เนาะเดี๋ยวไปจอดหลบให้ก็ได้ปะ ไม่ยอมแซงพี่ รถเพียบเลย จอดหลบตรงนี้ให้แล้วกัน โอเค ออกมาแล้วใช่ไหม
แล้ว
โอเคพี่ออกเลยแล้วกันนะ รถน้องเอฟมีน้ำมันไหมเนี่ย
มีอยู่ค่อนถัง
โอเค ค่อนไปทางบวกใช่ไหม
ใช่
<laughs> พ่วงยาวเติมยากซะด้วย
โอ้ย ขึ้นเนิน
เออใช่ ข้างหน้าเราเลี้ยวซ้ายครับ ชะลอนะไฟแดง มีรถคนจีนอยู่ฮะ
เย่ <laughs>
<laughs> รถรอเลี้ยว
บูทเทอร์โบแดงเถือกเลย <laughs> ตกรอบเยอะ
เขียวละ ไม่รู้จะทันป่ะ
ผมคงไม่น่าทัน
เหลืองละไม่ทันละ
นั่นไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่รอตรงนี้ เดี๋ยวพี่ขับไปเรื่อยๆแล้วกัน
<laughs> โอเค
น่าจะไปได้ไม่เร็วมากเดี๋ยวออกมาชิดขวาไปเอ้ย ชิดซ้ายฮะเดี๋ยวมันบีบเลนทำถนน เหลือเลนซ้ายเลนเดียว
โอเค
แล้วก็
แต่ฝั่งทางซ้ายก็ไม่น้อย
แล้วก็พอพ้นทำถนนมาก็ชิดขวาขึ้นไฮเวย์
<laughs> นี่
พ้นมามันต้องขวาเลยนะน้องเอฟทางขึ้นมันอยู่ติดจากทำที่ทำทาง
ไฟเขียวละ
โอเค ครับ40 100โอ้โหไหลลงเขาไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
<laughs>
ความเร็วเพิ่มไม่เริ่มจะไป50แล้ว <laughs> ลงเขาลงเขา
มีป้ายลงเขา
โอ้ ไปเบียดเขาเฉย ออกดูข้างนอกทีไรเป็นงี้ทุกที
เหมือนกันเลย
เนี่ยเป๋ เราขับเรื่อยๆรอน้องเอฟก่อนนะ
โอ้มีรถออก
เลนกลางเรื่อยๆเลยนะน้องเอฟ
โอ้มีสามเลนเลยเนอะ
อยู่เลนกลางไปเลยเดี๋ยวมัน ชิดขวาเดี๋ยวมันก็ให้เข้าเลนกลางอีก <laughs> ถ้าทันพี่แล้วก็ แซงได้นะ
รถอะไรตามหลังพี่คันดำ
ไม่แน่ใจอ่ะมองกัน
คันนี้รถอะไรวะเนี่ย อ๋อเรือ
เออ รถลากเรือใช่ไหมเอ๊ะเราต้องออกขวาป่าวะข้างหน้า
เออ
น่าจะใช่นะ
เออใช่ต้องออกขวา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันน้ำเงิน
ขวานี้ป่าวะใช่นะ ขวาแล้วก็ขวานะ
คันที่สอง
ขวาแล้วก็ขวานะ นี่ไง go up ขวาเลยน้องเอฟขวาสุดเลย
เอ้ย
ก็ออกเลนซ้าย
โอ้มีรถลงมา
ยาวๆเลยไฮเวย์อย่างนี้
อืม
อุ้ยมีหญ้าขึ้นบนถนนด้วย
<laughs>
โอ้อันนี้รถโล่ง มันหยุดแล้วเนี่ย
มีตามหลังพี่อยู่คันหนึ่งนะ
อะไร โอเค เดี๋ยวจะเหลือ2เลนน้องเอฟเข้าเลนกลางเลย
เอ
ชะลอนะ ตรงนี้รถช้า รถ AI คันนี้ทำไมช้าจัง ขึ้นเนินด้วย พ้นแล้วใช่ไหมพ้นรถเก๋งยังพ้นแล้วเนี่ย
พ้นละพ้นละ
ไม่เห็นในกระจกละ
เฮ้ยล้อลอยล้อลอย
ฮะ
<laughs> ล้อลอย
รอใคร
ล้อรถเก่งเนี่ยลอยอีกแล้ว <laughs> อะไรอ๋อลอยกัน
อะไร <laughs> บั๊กเหรอ
โอ้ยเจอบั๊กอีกแล้ว
เออ ทำไมรถเก๋งขับช้าจังวะเนี่ย ขับให้เทรลเลอร์แซงเวรกรรม เทรลเลอร์ก็อยู่ซ้ายเลย
เออ
น้องเอฟซ้ายมาก่อนเลย
โอ้โอ้แล้วคันนี้ก็
โอ้ยข้างหน้าเบรกเบรกเบรกข้างหน้ามีอุบัติเหตุเบรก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 หนักเบรกหนัก มีอุบัติเหตุ เบรกหยุดเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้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  จะชนไหมนะเมื่อกี้
เราต้องมันขยับละโอเค ไปละไปละ อะไรของมันวะเนี่ย
เก๋งคันขาวนี่เกือบจี้ตูดพ่วงคันนี้แล้วเนี่ย เนี่ยที่ซ้ายมือพี่
เห็นแล้ว รถพ่วงมันไม่ให้สัญญาณไฟเลยว่าเบรกหนัก ออกขวาไม่ได้นะขวาเดินซ้ายซ้ายมันติดไอ้รถพ่วงคันนี้อยู่ พอจะแซงมันก็แรงทันที
<laughs> อ้าว เกือบ
ดูพอเราจะแซงมันแรงเลย
ไอ้คันดำ
ไม่ยอมให้แซงเลยนะ ของแท้ แรงซะงั้น ดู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 
ตีคู่กันไปเลยนะฮะ
<laughs> เออ ให้มันไป มันแรงให้มันไป <laughs> ต้องออกซ้ายน้องเอฟติดรถขวาช้า เนินด้วย อะไร71 70โลจะถึงแล้วนะ โอ้ยคันนี้มันแรงแก
เออ
แซงไม่พ้นแน่เลยเนี่ย ลงเนินเนี่ย70ไมล์ต่อชั่วโมง กลัวจะต้องออกขวาแล้วล่ะเนี่ย เหลืออีก50โลเอง
เข้าขวาไว้ก่อน
น้องเอฟขวาไปเลยเดี๋ยวพี่ต้องเข้าขวาแล้วเนี่ยมันแรงขึ้นมาอีกแล้ว สองพ่วงออก
พี่ต้องชะลอแล้วแหละเดี๋ยวเข้าหน้าผมก็ได้
ชะลอละ มีรถเก๋งอยู่ขวาปะ เข้าแล้วนะเข้าแล้วนะ
มีอยู่
ระวังมันเบรก
ผมอยู่ห่างอยู่
โอเค
อ๋อเลี้ยวขวาผ่านปั๊ม
เนี่ยต้องออกขวาจริงๆด้วย ต้องออกขวาจริงๆด้วย เป็นตัวออกขวาน้องเอฟ
โอเค โอ้ขึ้นเนิน
แดงนะครับเบรกนะครับ ไฟแรงไฟแรง 14 โลถึงละเขียวละ
กำลังจอดเลย
ทันไหมนี่น้องเอฟ
ทันปะนี่ เอ้ยนี่ทันอยู่
โอเค ถ้าเขียวแบบนี้ถ้าเขียวแบบนี้เขียวแบบนี้มันเขียวนานอยู่
ถ้าไม่เร่งส่งก็คงไม่ทัน โอกาสสี่จุดหมายนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาละชิดขวาไหว้ แต่เขียวอยู่นะ แต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่า
น่าจะผ่านตลอดนะ
อือฮึ เดี๋ยวลองดูนะอ๋อรถตำรวจเบรก
เออระวังระวัง
ผ่านตลอดมาเลย รถเลนสวนไม่มีฮะเอาหัวยื่นออกมาได้อยู่ มาเลยมาเลยเลนสวนไม่มี ใกล้ถึงแล้ว โอ้เลี้ยวนี่ เกือบเลย
อืม
ถึงแล้วครับคุณผู้ชม โอเค น่าจะไม่มีให้เลือกหรอกให้ส่งตรงๆนี่แหละ
<laughs>
<laughs> ตรงไหนแค่นั้นอ๋อข้างในด้วยนะ เข้ามาในสุดเลยน้องเอฟ ส่งสบายบริษัทใหญ่ โอเค
ที่เดียวกันเลย
มีน่าจะมีที่เดียวแหละ <laughs> เพราะมันจอดขนาน กลับไปนี่ นี่ขยับออกให้ โอ้ barrier
อ๋ออ๋อ
<laughs> มัวแต่มองท้ายรถให้น้องเอฟ ตก นี่เบิ้ลตักเบิ้ลตัก โอเคครับรอน้องเอฟก่อนเนี่ยคุณผู้ชม หน้างานฝนตกพอดี
อืม ส่งงานเรียบร้อย
ถึงหน้างานฝนตกพอดี
โอ้ย
ตกครับคุณผู้ชม
<laughs>
หน้างานฝนตกพอดีเลย โอเคครับก็คลิปนี้ก็ถึงปลายทาง โดยปลอดภัยนะฮะ ระยะทางมันไม่ไกลมากฮะก็คลิปสั้นๆไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับโอเคถ้าไงเพื่อนๆชอบ สไตล์การขับสไตล์การเล่นของเราสองคนก็ฝากกด Subscribe ช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Mango Gaming แล้วก็ F Truck Gaming ให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ยังไงคลิปนี้มาไปทีหลัง ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืมก่อน สวัสดีครับ